ครับเดี๋ยวเตรียมเบ็ดนะครับ เราก็จะเอาเหยื่อมาเกี่ยวกัน มาดูเหยื่อตัวแรกเรา นะครับ มานะครับ วัดเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ ครับเราก็จะเกี่ยว นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการปล่อย นะครับ นะครับ
สายลอยสายแล้วเหรอ
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ก็คือจะใช้ตะกั่วถ่วงนะครับ
อ๋อ
ใช้ตะกั่วถ่วง
ตอนนี้เราใช้เป็นวิธีไหนครับไก่ครับ
ก็วันนี้จะทำการลากนะครับลาก เอา นะครับ ลาก ไปเรื่อยๆนะครับลากในพื้นที่แล้วก็จะวัดวา นะครับ
ใส่
น้ำจากนี้ก็จะใช้ประมาณ20
วัดวาอยู่
ถึง 25 ถึง 30นะครับ
ต้องเปิดเพลงไว้ก่อนไหมครับ
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่
เปิดแล้วนะครับ
เอาไม้ผมอีกเส้นหนึ่ง เพื่อที่คราวหน้าเราถ้า นี่ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท้ายเรือกันหมดแล้วนะครับ <laughs> นะครับรอนั่งฟังเสียงรอกนะครับส่วนพวงมาลัยนี่ก็จะต่อจากข้างในมานะครับเอาไว้ท้ายเรือ
สุดยอดเลยวิถี
นะครับ มีอะไรก็นะครับมีมันลากหมึกเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งลุ้นกันตรงนี้นะครับโต๊ะมีไม่นั่งครับกลัวหลับ <laughs>
ตัวปลากินไม่
นะครับมองอย่างเดียวนะครับ มาเล่นมาเล่นมาเล่น เขาล่ะ เอา อยู่นี่เลย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะประคองเรือให้ นะครับในที่สุดเราก็
มาแล้ว
ครับไม่ต้องไปวัดแรงครับคันเรามันแข็ง
อ๋อ
ไงมันกลืนไปเลย นะครับปั่นเร็วๆเลยครับช่วงมันหย่อนแล้วก็กันก็เลย
อ๋อ
มันไม่เข้าช่างมันเราปั่นให้ตึกๆไปเลย ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs>
ไม่เป็นครับ
นะครับนะนะนะ นะ
ก่อน
นะ
ก่อน
นะ
ก่อน
นะ
ปลากินแล้ว
นะ
ก่อน
ปลากินแล้วเอาสวิงมาสวิงอยู่บนหลังคารถอ่ะนี่สวิงอยู่บนหลังคาเดินฝั่งนู้นเดินฝั่งนู้นไปเดินฝั่งนู้น ครับเดี๋ยวผมจะประคองเรือ นะครับเพราะว่านะครับเราต้องขับเรือไปด้วยนั่งปั่นเอา ครับปั่นเรื่อยๆเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวเราค่อยช่วยกัน ไม่ต้องไปเซตเบรกอะไรอีกนะครับปล่อยไปเลย
ไม่ได้เซ็ตเลยครับ
ปล่อยมัน เพราะเบรกเรามันเล็กมันเฉียบอยู่แล้ว ไม่
เคิร์มเหมือนกัน
ต้องพูดอยู่เลย
แก๊ก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเอ็นไปฝั่งนู้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเอ็นหัวสู้ขึ้นไปพยายามประคองเลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ครับ ครับ
นะครับก่อนเร็วตอนที่มันอ่อนน่ะอย่าให้สายมันนี่มา มาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเดี๋ยว ผมจะเอาตะกั่วเดี๋ยวหยุด จะเอา
พักแล้ว
นี่ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่อีซี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซีซีซีมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยว
โอ้โหย
ไอซีหรือสากวะภาษากก่อขึ้นมาเลยอย่ารออย่ารอ
โอเคครับ
โอเคเอ้ยเอ้ยลากเข้ามาลากเข้ามา ไม่เวลาผมตักเฮียต้องหย่อนสิ
อ๋อ
ถ้าเฮียไปเยอะออกปามก็ออกเลย
โอ้ย
ภาษากภาษาก
เดี๋ยวเอาครีมปลดเบ็ดก่อน
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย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  โอ้ยไปนึกว่าไปอีซี
โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย โอ้โหครั้งแรก
เป็นยังไงอะทุลักทุเล
โอ้ยแต่คันนี้นิ่มมากเลยอะกอ
ไม่คันมันแข็งครับเวลาเราเล่นปลาใหญ่มันจะสบายมันไม่ได้โยกอะไรมากมาย
ใช่
ถ้าเราโยกมันวัดแบบเบามันก็เหมือนแรงอ่ะ พอคันมันแข็ง
อ๋อ
กลืนเลยเห็นนะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวเอาครีมไหมครับเดี๋ยวผมไปเอาให้
เอาเดี๋ยว นะครับนี่ คุมไว้เลยนะครับเพื่อความปลอดภัย
ครับ
นี่
ตอนเดินมาไม่เอาครีมมาด้วยวะ โอ้โหเพิ่งจะตื่น ลุกขึ้นมา เดี๋ยวไปเอาครีมให้ไปก่อน
โอ้นี่ครับ ไงครับ ตื่นยัง
ตื่นแล้ว ตื่นเลยสะดุ้งเลย
นี่ครับเบ็ดเล็กมันดีแบบเนี้ย เห็นไหมมันจะติดตัวกลางตัวที่ผมบอกอ่ะไอตัวที่มันง้างขึ้นอ่ะ ใช่ครับอย่ามันจะบัดเดี๋ยวผมจับไม่อยู่
ตอน ต่อให้ไต่ดิ
อ้าว กดเลยครับกดเลย อ้าว
ไปเอา
ลูกทะเลเอา จับเอง ผมเอาผ้าจับ
ทำอะไรปลดเหรอ
กด
จับเองจับตรงผ้าจับตรงผ้าจับเองทำเองที่จับใกล้ๆเบ็ดที่สุดนี่ครับจับข้างบนเนี่ยอย่าให้มันสะบัดหัวได้โอเคครับ ระวังนั่งเลยนั่งเลยครับนั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย
เห็นฟันแม่ง
นะ
น่ากลัว
นู่นเห็นนะเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว โอเค
ฟันแม่ง
เห็นนะเนี่ยเบ็ดเล็กมันดีอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปเล่นแรง
มันหนังโค้ง
ครับ ผมมีตาย
ปากแม่งโคตรแข็งเลย
การเลี้ยให้มันสะบัดนะระวัง โอเคครับ เราต่างคนต่างมือใหม่นะครับ
ไม่เคยออกทะเลเลย
เรามือใหม่นะครับโอ้โหฟันมันนะ มันยังไงไง ระวังโอเค ตัวนึงครับ บิดเลยโอเค โอ้ย
ยอด ตอนถ่ายรูปให้หน่อย ย้อนแสงเหรอวะ
ไม่ย้อนหรอกอันนั้นแสงดี โอ้ยขาวนึกว่าอีซีเลยอะ สากเขาเอา
ได้หมด
โอเคครับ
อันนี้